สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเจเวศรีทองกลม อายุ สี่สิบแปด ปีค่ะ ทำงานอยู่ฝ่ายผลิต บริษัทห้างขายยาตราใบห่อมา สามสิบ ปีแล้วค่ะ
ครับ วันนี้พี่ศรีมาทำอะไรครับ
วันนี้มาฉีดวัคซีนเข็มที่สองค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างครับที่ได้วัคซีนเข็มที่สองแล้ว
รู้สึกดีใจแล้วก็อยากจะขอขอบคุณบริษัทห้างขายยาตราใบห่อที่ยังดูแลลูกน้องทุกคนให้ได้ฉีดวัคซีนดีๆค่ะ ขอขอบคุณมากค่ะ
ผมชื่อมานพนกศิริอายุ ห้าสิบสอง ปีครับ
พี่เล็กทำงานอยู่แผนกอะไรครับ
หัวหน้าฝ่ายผลิตครับ
ทำงานที่นี่มาแล้วกี่ปีครับ
สามสิบห้าถึงสี่สิบ ปีครับ
ครับ วันนี้พี่เล็กมาทำอะไรเอ่ย
มาฉีดซิโนฟาร์มเข็มที่สองครับ
รู้สึกยังไงบ้างได้รับวัคซีนเข็มที่สอง
รู้สึกดีขึ้นแล้วก็มันปลอดภัยกับตัวเอง
แล้วพี่เล็กอยากจะบอกอะไรกับบริษัทบ้างครับ
ต้องขอขอบคุณเจ้าของห้างขายยาตราใบห่อที่ดูแลลูกน้องเป็นอย่างดี
สวัสดีครับผมพุทธิพัฒนาโชคพุทธิพงศ์ครับหรือตั้มครับ
ครับพี่ตั้มทำงานอยู่แผนกอะไรครับ
ผมอยู่แผนกซ่อมบำรุงครับ
ทำงานมาแล้วกี่ปีครับพี่
ผมทำมาแล้วสามสิบปีครับ
พี่ตั้มมาทำอะไรเอ่ย
วันนี้ผมมาฉีดวัคซีนเข็มที่สองครับผม
ได้วัคซีนเข็มที่สองแล้วรู้สึกยังไงบ้าง
ตรงนี้รู้สึกดีใจครับแล้วก็อุ่นใจมากครับที่ได้วัคซีนเข็มที่สองนี้ก็จะได้มีความปลอดภัยมากขึ้นในการใช้ชีวิตประจำวันครับ
แล้วบริษัทดูแลเรื่องวัคซีนให้อยากจะบอกอะไรกับ
อยากจะขอบคุณทางบริษัทที่ช่วยดูแลในส่วนตรงนี้ให้ครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมต๋องสราวุธถาวรธรรมครับ
ครับสองทำงานอยู่แผนกอะไรครับ
ผมอยู่แผนกจัดส่งครับ
ครับสองทำงานมาแล้วกี่ปีครับ
ทำมารวมๆก็สี่ปีกว่าๆแล้วครับ
ครับ วันนี้ต๋องมาทำอะไรเอ่ย
วันนี้ผมมารับวัคซีนเข็มที่สองครับ
ได้วัคซีนครบสองเข็มแล้วรู้สึกยังไงบ้าง
ครับ ก็รู้สึกอุ่นใจครับ ดีใจครับ ดีใจมากครับ
แล้วอยากจะบอกอะไรกับบริษัทไหมครับที่ดูแลเรื่องวัคซีน
อยากจะขอบคุณผู้ใหญ่ทุกๆท่านครับ ที่ช่วยหาวัคซีนมาให้พวกเรามีวัคซีนดีๆได้ฉีดได้เพิ่มภูมิคุ้มกันให้ครับ ขอบคุณมากครับ
ครับเมื่อกี้นะครับเราก็ได้ไปพูดคุยกับพนักงานบริษัทตราใบห่อมาแล้วนะครับที่เขาได้รับวัคซีนเข็มที่สองแล้วทีนี้นะครับเราก็จะมาคุยกับผู้บริหารเขาบ้างว่าเขามีแนวคิดยังไงในการดูแลเรื่องวัคซีนพนักงานครับครับสวัสดีครับคุณโอ๊คครับ
สวัสดีครับผม
อ่าคุณโอ๊คทำไมถึงดูแลเรื่องวัคซีนให้พนักงานทุกคนเลยทั้งพนักงานที่เพิ่งมาใหม่แล้วก็พนักงานที่อยู่มานานแล้วได้รับทั้งสองเข็มเลยมีแนวคิดยังไงบ้างเอ่ย
ครับ ครับจริงๆก็เป็นแนวคิดของคุณพ่อผมนะครับก็เราค่อนข้างที่จะดูแลพนักงานเราเนี่ยเป็นเหมือนเปรียบเสมือนเป็นครอบครัวเราเลยแหละเพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนที่เราจะผลิตยาหรือสินค้าดีๆออกไปสู่ตลาดเราจะต้องดูแลคนในครอบครัวหรือพนักงานของเราให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงก่อนนะครับก่อนที่จะส่งสินค้าออกไปอันนี้เป็นหลักสำคัญที่ผมเองเนี่ยยึดถือมาจากรุ่นของคุณพ่อครับ
แล้วตอนนี้ได้ข่าวมาว่าฟ้าทะลายโจรขายดีมากเราได้มีการปรับเปลี่ยนขึ้นราคาหรือคุณภาพอะไรยังคงไว้เหมือนเดิมไหมครับ
อ๋อตอนนี้ก็คือเรื่องวัตถุดิบค่อนข้างจะสูงขึ้นแต่ของตราใบห่อเองเนี่ยจะเน้นย้ำรักษาราคาไม่ขึ้นนะครับจะอยู่ในระดับเดิมถึงจะขึ้นเราก็จะไม่ได้ขึ้นมากเกินไปเราจะอยู่ในระดับที่เหมาะสมส่วนเรื่องของคุณภาพอย่างเน้นย้ำอย่างการที่เราเนี่ยส่งพนักงานไปฉีดวัคซีนในฐานะผู้ผลิตก่อนที่จะผลิตออกไปเนี่ยเราก็จะต้องให้พนักงานของเราคนที่ผลิตยาเนี่ยต้องมีสุขภาพที่ดีแข็งแรง พื่อให้ลูกค้าของเราเนี่ยได้รับยาที่ดีแล้วก็ปลอดภัยกับลูกค้าด้วยครับผม
ครับแล้วถ้าเกิดมีคุณผู้ชมสนใจอยากติดต่อซื้อสินค้าตราใบห่อติดตามได้ทางไหนบ้างครับ
ได้ครับ ตอนนี้ก็มีแพลตฟอร์มทั้งออฟไลน์แล้วก็ออนไลน์นะครับ โดยเฉพาะทางออนไลน์ของเราเนี่ยก็จะมีทั้ง Facebook Shopee Lazada นะครับ ทางออฟไลน์ก็ยังสามารถหาซื้อได้ ไม่ว่าจะเป็นร้านขายยา Modern Trade ทั่วประเทศ ส่วนตอนนี้เนี่ยสินค้าอาจจะหายากหน่อยก็ฝ่ายผลิตทุกๆคนเนี่ยที่วันนี้มารับวัคซีนเนี่ยพยายามเร่งกันเต็มที่ครับ ไม่ต้องห่วงครับ พยายามจะทำให้ดีที่สุดครับผม
ครับวันนี้นะครับก็ขอบคุณคุณโอ๊คนะครับที่มาแบ่งปันแนวคิดให้ฟังนะครับว่าจะดูแลพนักงานยังไงแล้วก็รักษาคุณภาพของบริษัทตราใบห่อไปยังไงนะครับ
ครับ ได้ ครับ ครับ ครับผมขอบคุณครับผมครับ
ขอบคุณมากครับ